สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับก่อนจะติดตามข่าวทางสหรัฐกับพันธมิตรเราไปดูข่าวของทางรัสเซียกับจีนกันก่อนครับ ล่าสุดนี้นายวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียได้เดินทางไปเยือนจีนและได้มีการประชุมแบบทวิภาคีร่วมกับนายสีจิ้นผิงผู้นำจีนที่จัดขึ้นที่กรุงปักกิ่งของจีนอย่างเป็นทางการ โดยหัวข้อการประชุมมีหลายประเด็นที่สำคัญทั้งความร่วมมือทางด้านการค้าเศรษฐกิจและการทหารซึ่งมีการลงนามในเอกสารร่วมกันมากกว่า สิบห้า ข้อตกลง สำหรับข้อตกลงที่สำคัญมากก็คือทางรัสเซียจะจัดส่งก๊าซให้กับจีนไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร และเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันสูงขึ้นจากเดิมนับเท่าตัว รวมถึงมีการคาดกันว่ารัสเซียกับจีนได้ทำข้อตกลงด้านความมั่นคงทางทหารในแบบผูกพันต่อกันด้วย และอีกสิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจมากคือการร่วมมือในการสร้างมาตรฐานทางระบบการเงินของสกุลเงินใหม่ที่ไม่ต้องยึดโยงกับเงินดอลลาร์อีกต่อไป นั่นหมายความว่าในอนาคตอันใกล้นี้ดินแดนทางตะวันออกหรือแถบเอเชียทั้งหมดจะมีระบบการค้าการลงทุนอย่างเป็นอิสระที่ประสานงานกับทั่วโลกได้โดยมีมาตรฐานของสกุลเงินในภูมิภาคเอเชียให้การรองรับอย่างมาตรฐานที่ไม่ต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลแบบถูกผูกขาดจากสกุลเงินใดอีกต่อไป คุณผู้ชมคงทราบแล้วว่าเมื่อไม่นานมานี้ทางรัสเซียได้เทขายพันธบัตรสหรัฐออกไปจำนวนหลายหมื่นล้านดอลลาร์ นั่นเหมือนกับสัญญาณแห่งการเริ่มต้นระบบเงินตราใหม่ที่เป็นอิสระแห่งภูมิภาคตนเอง และทางรัสเซียส่งก๊าซให้กับจีนปีละ หนึ่งหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรถือว่าเป็นปริมาณที่สูงมากคล้ายกับว่าทางรัสเซียกำลังเริ่มปล่อยวางการส่งก๊าซไปสู่ยุโรปซึ่งคงจะเน้นว่ายุโรปชาติใดที่เป็นพันธมิตรอันดีกับรัสเซียจะได้รับก๊าซจากรัสเซียต่อไป เช่นฮังการีที่ได้มีการประสานงานกับรัสเซียล่าสุด แต่ยุโรปชาติอื่นๆที่มีการข่มขู่รัสเซียมาตลอดในประเด็นเกี่ยวกับยูเครนต่อไปก็สุ่มเสี่ยงมากที่จะไม่ได้รับก๊าซจากรัสเซียเพราะรัสเซียได้เทก๊าซส่วนใหญ่ทุ่มไปให้กับจีนแล้ว และที่ผมทราบในเวลานี้คือชาติพันธมิตรของรัสเซียและจีนที่มีอยู่มากมายบนโลกต่างเชียร์ให้รัสเซียกับจีนสร้างอิสรภาพอันแท้จริงให้เกิดขึ้นบนโลกได้สำเร็จ เพราะทั้งจีนกับรัสเซียได้เคยชี้แจงหลายครั้งว่าไม่มีนโยบายที่จะใช้อิทธิพลหรือดุลอำนาจใดๆไปกดดันหรือใช้มาตรการคว่ำบาตรกับฝ่ายใดและไม่เข้าแทรกแซงระบอบการปกครองหรือกิจการภายในของผู้อื่นเพราะทุกๆฝ่ายต่างมีวิถีทางและการเลือกดำเนินชีวิตของตนเอง การอยู่ร่วมกันแบบต่างชาติพันธุ์ต่างลัทธิต่างศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติบนโลกได้ด้วยการไม่แทรกแซงซึ่งกันและกัน และทันทีที่ผู้นำรัสเซียเดินทางถึงจีนทางสหรัฐโดยนายเน็ตไพรส์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็ออกมาขู่ทางจีนทันทีโดยนายเน็ตไพรส์ได้กล่าวว่า หากจีนตัดสินใจทำงานร่วมกับรัสเซียในด้านต่างๆมาตรการคว่ำบาตรจากสหรัฐที่กำหนดโดยประธานาธิบดีโจไบเดนสามารถนำไปใช้กับบริษัทต่างๆของจีนที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆบนโลกได้เพื่อทดแทนการส่งออกของสหรัฐที่จะได้รับผลกระทบจากความร่วมมือของจีนกับรัสเซีย แต่ในเวลาถัดมาเจนพิสกี้โฆษกทำเนียบขาวของสหรัฐได้กล่าวในอีกแบบหนึ่งว่า สหรัฐตอบรับในความร่วมมือระหว่างจีนกับรัสเซียและยังคงรักษาความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีน แต่ผู้นำสหรัฐจะเฝ้ามองอย่างถี่ถ้วนถึงเป้าหมายนโยบายต่างประเทศที่เปิดกว้างของพวกเขา ครับคุณผู้ชมสหรัฐอเมริกาต้องรักษาดุลแห่งมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกต่อไปครับซึ่งจะต่อต้านดุลอำนาจใหม่ของทางรัสเซียกับจีนได้หรือไม่ต้องรอดูกันยาวๆครับ ในขณะนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มนาโต้จะมีเพียงสหรัฐอังกฤษและแคนาดาที่ส่งกองกำลังทหารจำนวนมากกว่าพันนายไปสู่ยุโรปตะวันออก คือตามที่ทราบแล้วว่าล่าสุดทางสหรัฐได้ส่งกองกำลังจำนวน สามพัน นายไปยังโปแลนด์และโรมาเนีย ส่วนทางอังกฤษและแคนาดาได้ส่งกองกำลังประมาณพันนายไปสู่ภูมิภาคตะวันออกก่อนหน้าสหรัฐแล้ว โดยมีชาติสมาชิกนาโต้อีกจำนวนหนึ่งได้ส่งกองกำลังในหลักร้อยไปสู่ทางตะวันออกและในยูเครนด้วย เช่นกองกำลังของเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ ส่วนชาติสมาชิกนาโต้อื่นๆมากกว่าครึ่งหนึ่งยังสงวนท่าทีเหมือนเดิมซึ่งคงจะมีการรวมตัวกันมากขึ้นเมื่อถึงกำหนดการซ้อมรบครั้งใหญ่ในเดือนมีนาคม แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่ากลุ่มนาโต้จะไม่โหมต้านรัสเซียแบบร่วมแรงร่วมใจอย่างเต็มกำลังในช่วงนี้แต่การเคลื่อนไหวของสหรัฐกับหลายพันธมิตรก็ถือว่ายังรักษาศักดิ์ศรีและรักษาดุลอำนาจของนาโต้ไว้ได้ในระดับหนึ่ง โดยในขณะนี้เจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคการทหารของนาโต้ยังคงตั้งใจฝึกซ้อมทหารและอาสาสมัครของยูเครนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งในโปแลนด์ก็มีการซ้อมรบของนาโต้หลายกิจกรรมในช่วงนี้เช่นการซ้อมรบของอังกฤษในโปแลนด์ ส่วนทางยูเครนก็มีการซ้อมรบในดินแดนของตนในช่วงนี้เช่นกัน ไปดูการซ้อมรบตามที่ผมได้กล่าวมากันครับ
Right, roll two on that room.
Small room, one window. Site one corridor. Room.
One tight small room, window rear. Crisscross out one person.
Контакт! Я прошу включити сто відсотків швидкість. Дивись, не так, не так став. Так, що таз теж пішов. Таз залишився на місці.
Ставимо, ви ж ведете вогонь. О, і всі одразу повернули. Ну хорошо, хай буде.
Все отлично.
สักศิลารายงานข่าว